มาครับผมและนี่ก็คือ skin ใหม่ของเจ้าฉลามที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมก็สวัสดีครับอยู่กับผมสายซีนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดู skin ใหม่ของเจ้า Billow ที่กำลังจะเข้าไทยในเร็วๆนี้ แบบว่าเป็น spoil ล่วงหน้าก่อนนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะก็เลยอัดคลิปนอกสถานที่นะครับผมมาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็โมเดลของเจ้า skin ใหม่ของฉลามก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผม
ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย และมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกม เติมเกมได้ไม่อั้นเพราะมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก เติมไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผม ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
มาครับตอนนี้เราก็อยู่กับตัวโมเดลของ skin แล้วนะครับผมสำหรับฉลามที่จะเข้าเซิร์ฟไทยเร็วๆนี้นะครับผมก็โมเดลเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ส่วนตัวผมมองว่าเท่อีกแบบหนึ่งนะครับผมบางคนอาจจะชอบไอตัวสีแดงนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมชอบอันนี้นะครับผมก็โมเดลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตีธรรมดา เอฟเฟกต์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ8บิตอะไรอย่างนี้นะครับผม อารมณ์เหมือนเป็นแบบเกมยุคเก่าๆอ่ะ ประมาณนี้ครับผม อันนี้จะเป็น skill หนึ่งเวลาลงน้ำเนี่ยมันก็จะกลายเป็นฉลาม8บิตแบบนี้เลยนะครับ เท่นะจริงๆผมชอบแบบนี้นะ เท่มากเท่มาก เนี่ยครับพออยู่บนบกเนี่ยมันก็จะหมดเวลาแล้วมันก็จะกระโดดออกมา ประมาณนี้นะครับผม ลองใช้ skill หนึ่งสองรอบดูนะมุดลงน้ำนะครับผมแล้วก็พุ่งปึ๊บ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยเราอยู่กับ skill 2นะครับผม ตอน skill 2ควงเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ลองฟันดู ประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ก็รอให้มันเข้า RoV นะครับผมจะได้รีวิวแบบเต็มที่ได้นะครับผมถ้าอยู่ในเกมนี้เนี่ยผมก็จะรีวิวได้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ให้เพื่อนๆดูไว้แบบ ประกอบการตัดสินใจไงว่าถ้าเข้าเซิร์ฟไทยเนี่ยเราจะซื้อดีไหมอะไรครับแต่ว่าถ้าเป็นส่วนตัวเนี่ยผมซื้อแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเป็น ulti นะครับผมอันนี้จะเป็น ulti แบบ โหมดแรกนะครับก็คือจะกระโดดไปข้างหลังแล้วก็จะพุ่งไปข้างหน้านะครับ นี่ประมาณนี้เลย ขี่มอไซค์ด้วยโคตรเท่ ที่แบบคู่แข่งนาคอน Dimension Breaker นะ มานี้ครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็น ulti โหมดที่2นะครับ คือเราต้องลงน้ำก่อนนะครับ แล้วก็พุ่ง นี่แอนิเมชันมันจะเปลี่ยนนะครับผม คือมันจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์นะ มันจะขี่ฉลามเลยนะครับผม นี่ดูดิ ประมาณนี้ โคตรเท่อะ skin นี้มีท่า warp ไหมนะ มีครับผม ท่า warp ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เยสขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> มี drift รถด้วยนะเมื่อกี้เนี่ยเวอร์จัดอ่ะให้ดูใหม่ เนาะ เท่จัด ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว skin นะครับผมก็เดี๋ยวผม full combo ให้ดูสักชุดแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของ Billow ที่กำลังจะเข้าในเดือนธันวานี้นะครับผมก็ น่าจะเป็น ข่าวลือนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้าวันไหนแต่ว่าตามข่าวเนี่ยก็คือจะเข้าในช่วงเดือนธันวานะครับผมก็ ใกล้แล้วนะครับผมก็หวังว่าจะไม่แพงนะครับผมก็เดาว่า skin นี้จะอยู่ในระดับ Ultimate นะครับผมถ้าไป Miracle เนี่ยอาจจะเวอร์ไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีโอกาสนะครับเพราะว่าโปรไฟล์ของ skin นี้เนี่ยมันวิบวับด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่า RoV เอาเข้ามาเนี่ยมันจะวิบวับตามเขาหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะกงจะกักอะไรไหมนะครับ แล้วก็หวังว่า RoV จะไม่ nerf เอฟเฟกต์ skill นะครับผมเพราะว่าตอนอยู่ในเกมหลักเนี่ยมันก็ไม่ได้ เวอร์เท่า skin FMVP หรือว่า skin สีแดงอยู่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของฉลามที่กำลังจะเข้าเซิร์ฟในอนาคตนะครับผมก็เพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับ bye ครับผม
Than to create it. Closest target. I store. The girl with the flowers on the front of the car. Track changed.
Difficult to conceal your consciousness. A new game in the series. Who cares? High definition doesn't mean high performance. A new track changed. Track changed. Yes, then to create it. Versus target. I soar. The girl with the flowers on the front of the card. Track changed. Difficult to conceal your consciousness.
O verdadeiro sentido da vida se encontra na linha de chegada.